เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota vios นะครับ หนึ่งจุดห้า อี รถปี ศูนย์หก ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย คันนี้เจ้าของเอามาตีเทิร์นศูนย์ไว้นะครับ ตีเทิร์นรถป้ายแดงไป เป็นรถบ้านเดิมๆเลยครับ น่าใช้มากๆกับราคานี้ หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง vios สภาพดี ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อกันโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ ตัวรถยังสวยนะครับ สภาพเดิมๆ สีสันยังเงางาม อาจจะมีซีดมีด้านบ้างบางจุด เบาะผ้าเดิมๆ ไม่ขาดครับ แผงสวิตช์แผงเกียร์ตัดลายไม้ สวยหรูดูดี ห้องโดยสารสะอาด กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยนะครับ สนใจก็สามารถใส่ตรงเข้าไปได้ หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ